K-OTIC K-OTIC กลับมารวมตัวกันแล้ว
Pondney ทีวี
ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Pondney นะคะ ก็แบบว่าแบบแบบ พี่ K-OTIC เขามารวมตัวกันร้องเพลงค่ะทุกคน เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะปอนเป็นติ่ง kamikaze แบบติ่งสุดๆเลยอ่ะ เกิดมาก็เจอ kamikaze เจอแอปชีซ่าที่เขาเอาไว้เล่นกันแล้วอ่ะทุกคน ก็วันนี้ก็เลยจะมาดูพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะคะ
最後に
โอ้ย
強く抱いてほしい。でも分かってるよ。このタイミングではもう
เหมือนตอนร้องในเพลงของ K-OTIC จริงๆเลยอ่ะ
無理でしょう。ไม่ได้มาเรียกร้องอะไร แค่ต้องการมาใช้คำลา บอกคนนั้นให้รอหน่อยนะ ขอเวลาไม่นาน
ละมุนมากอ่ะ
สิ่งที่เราได้สร้างกันมา ที่มันพังคงถึงเวลา
หวั่นไหวเสียงแบบนี้นะคะละมุนมาก
ไม่อยากฟังก็ฟังหน่อยนะ ใช้เวลาไม่นาน รู้บ้างไหมว่าฉันโคตรอบอุ่นต้องเวลาที่เธอนั้นโอบกอด ไม่ต้องพูดอะไรฉันก็ยิ้มได้แค่มีเธออยู่ข้างกัน
พี่เขื่อนก็ยังเป็นพี่เขื่อนนะคะ
แต่วันนี้ฉันแค่มาลา ไม่ได้มาเพื่อจะทำตัววุ่นวาย
โอ้ย
กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆให้วันที่เคยมีเรา
โหถ้าบอกว่าเป็นเพลงของ K-OTIC ก็เชื่อนะ
ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร
อุ้ยจองเบ
Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม ถ้าเขาไม่ว่าอะไร แค่ขอให้เขาเข้าใจ Baby
อุ๊ย
ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆ ไม่อาจที่จะย้อนคืนไป
อุ้ยคือดี
เธอก็ไปไม่ย้อนคืนมา แค่ยินดีที่ได้มาหา แล้วจะไปให้ไกล
เสียงพี่ Poppy คือละมุนมากๆอ่ะ
รู้บ้างไหมว่าฉันโคตรอบอุ่นต้องเวลาที่เธอนั้นโอบกอด ไม่ต้องพูดอะไรฉันก็ยิ้มได้แค่มีเธออยู่ข้างกัน แต่วันนี้ฉันแค่มาลา ไม่ได้มาเพื่อจะทำตัววุ่นวาย
ฟิน
กอดกันหน่อยได้ไหม
มากอดเลยค่ะ
ให้วันเวลาเก่าๆให้วันที่เคยมีเรา ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม ถ้าเขาไม่ว่าอะไร แค่ขอให้เขาเข้าใจ Baby
โอ้ยคือดีอ่ะ เหมือนเพลง K-OTIC สมัยก่อนจริงๆเลยอ่ะทุกคน
ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆ Make that smile でましょうKiss the 僕のプライド終わりにあなたは抱きしめたい Take it home どこ願い 그대의 따뜻한 포옹 한 번 더 난 느 껴보오 더 늦기 전에 그대를 잃기 전에 원해 그대의
โอ้ย ฟินอ่ะทุกคน
แค่อยากจะกอดแม่มันยากนักไม่อยากให้เธอมองกันว่ามักง่ายเพียงคอยดูแลเอาใจใยดีไกลๆในวันที่สาย
품에
It's been a while และฉันไม่ค่อย
โอ้ยพี่ TOMO ยังแรปดีเหมือนเดิม
ก่อนที่เราจะห่างไกลฉันขออวยพรให้เธอได้อุ่น
กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆให้วันที่เคยมีเรา ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม ถ้าเขาไม่ว่าอะไร แค่ขอให้เขาเข้าใจ Baby แค่ขอให้เขาเข้าใจ
ละมุนมากเนาะทุกคน
ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆ
โอ้ยร้องเพราะเหมือนเดิมอ่ะทุกคน
กอดกันหน่อยได้ไหม
ขอมอบของขวัญชิ้นพิเศษนี้ให้กับทุกคนนะครับ
เก่าๆ
ก็เพลงจบกันไปแล้วนะคะ ฟินกันไปหนึ่งกลุ่มนะคะ แม้แต่เป็นเวอร์ชั่น cover เพลงนะคะ ก็ยังมีความแบบกลิ่นไอ kamikaze กลิ่นไอ K-OTIC มาให้ติ่ง kamikaze ฟินกันไปนะคะทุกคน ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้พี่ UrboyTJ แล้วก็พี่ๆวง K-OTIC นะคะ ก็อยากให้พี่ๆวง K-OTIC มา cover เพลงบ่อยๆนะคะ มีคนรอฟังอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนถ้า อี พี หน้าใครอยากให้มาทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ บาย